เพื่อนๆเคยดูดวงไหม เปล่าครูริชี่ไม่ได้จะมาบอกว่าครูริชี่เป็นคนเป็นหมอดูดวงไม่ใช่ครูริชี่เรื่องดูดวงเนี่ยครูริชี่สมัยก่อนเนี่ยเคยอ่านจากหนังสือพิมพ์ที่มันเป็นทุกๆวันอะดูดวงนั่นอะเราเป็นเด็กเราก็กำลังหัดอ่านแล้วเราก็ชอบอ่านเรื่องพวกเนี้ยเพราะเรามีความรู้สึกว่า มันแปลกดีนะเขาสามารถทำนายอนาคตได้ด้วยหรอแล้วครูริชี่ก็สังเกตว่า อ้าวบางวันมันก็จริงบางวันมันก็ไม่จริงเลยบางวันก็คนละเรื่องเลยเพื่อนๆนี่แหละมันเป็นสาเหตุที่ว่า หมอดูเนี่ยบางทีเนี่ยทำไมเราถึงบอกว่าคนนี้แม่นคนนี้ไม่แม่น เพราะอะไรพอครูรุชี่มารู้เรื่องกฎสัจธรรมแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอ๋อไอสิ่งที่มันบอกเราเนี่ย สิ่งที่เขาบอกเราเนี่ย ถ้าเราไปเชื่อเนี่ยเชื่อตามที่เขาบอกเนี่ยว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันก็แม่นขึ้นมาทันทีเพื่อนๆซึ่งหลักการเนี่ยมันเป็นหลักการของการที่เราเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับสะกดจิตตัวเองด้วยการเชื่อเข้าไปเพื่อนๆดังนั้น ตรงนี้เนี่ยเราก็อาศัยประโยชน์จากตรงนี้สิเพื่อนๆไม่ต้องไปพึ่งหมอดูไม่ต้องไปพึ่งดูดวงอะไรทั้งสิ้นเพื่อนๆก็บอกตัวเองไปเลยเพื่อนๆก็เชื่อตัวเองไปเลยว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นอะไรเพื่อนๆอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนเพื่อนๆก็บอกตัวเองไปเลยทุกเช้าว่าฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยฉันเป็นคนมีสุขภาพดีเพื่อนๆก็พูดหน้ากระจกในห้องน้ำไปเลยนี่มันเป็นหลักการ self-talk เพื่อนๆถ้าอยากรู้รายละเอียด ครูชี่มีอีบุ๊กที่เรื่องเกี่ยวกับ